ครูบาป่วยเป็นไข้เลือดออก ไข้เลือดออกเนี่ยมันจะไม่มีเรี่ยวแรง เพราะเกล็ดเลือดมันต่ำมาก แรงที่จะเดินไม่มีขานี่หมดเรี่ยวแรง เรามันเหมือนหมาจนตอก ทำอะไรไม่ได้แล้วจะไปโรงพยาบาลก็ไม่ไปแล้ว ทำได้อย่างเดียวคือยอมตาย จะไม่ ให้ใจนี้เศร้าหมองรอวันตายมีสิ่งเดียวที่เราทำได้คือสมาธิครูบาก็ลุกขึ้นมานั่งสมาธิคลองผ้าดีๆแล้วก็นั่งสมาธิ พอจิตมันตกภวังค์หรือเรียกว่าเข้าถึงความสงบได้ นะพอลืมตาขึ้นมาก็ออกไปบิณฑบาตได้เหมือนเดิม ทั้งที่ไม่ได้รักษาไม่ได้ไปให้เกล็ดเลือดไม่ได้ไปให้อะไรกินยาแม้แต่เม็ดเดียว นี่ถึงบอกว่า กำลังของสมาธินี้แม้แต่โรคบางอย่างก็รักษาได้ ตัวนี้คือความอัศจรรย์ของสมาธิ แต่ในศาสนาพุทธเรา สิ่งนี้ไม่ใช่สาระหมายถึงว่าไม่ได้มานั่งสมาธิเพื่อรักษาโรค แก่นแท้ของพุทธคือจิตใจสิ่งที่ได้จากการทำสมาธิคือสติที่มั่นคง คือความตั้งมั่นของจิตใจ